รวบรวมข่าวสารหลายเหตุการณ์น่าสนใจใน News Connect ต้อนรับสู่ช่วงเวลาของ News Connect มา Connect คน Connect ข่าวกับผมอภิศักดิ์สุวรรณศักดิ์ครับ คุณผู้ฟังครับ ช่วงนี้เราอยู่กับศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตรายนะครับ มาติดตามข้อมูลความรู้ด้านสิ่งแวดล้อมตอนที่ 3 ผู้ใช้งานระบบ Digital WEEE Manifest และโครงการนำร่องครับ คุณผู้ฟังครับระบบ Digital WEEE Manifest หรือ DWM นะครับเป็นเว็บแอปพลิเคชัน ที่สสอ พัฒนาขึ้นภายใต้โครงการศึกษาวิจัย จำลองกระบวนการจัดการซากผลิตภัณฑ์ เครื่องใช้ไฟฟ้า และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับระหว่างปี 2564 ถึง 2565 เพื่อใช้ติดตามซากผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้า และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทาง โดยระบบ DWM นะครับแบ่งผู้ใช้งานออกเป็น 5 ประเภทได้แก่ ประชาชนทั่วไปที่ทิ้ง e-waste ซาเล้งหรือรถเร่นะครับที่ต้องการรับซากผลิตภัณฑ์ ศูนย์รับคืนหรือว่าจุดรับซากผลิตภัณฑ์จากซาเล้งรถขนส่ง และสถานประกอบการนะครับที่รับกำจัดหรือว่ารีไซเคิลขยะครับ โดยทั้งนี้นะครับเพื่อให้มีการทดลองนำระบบ DWM ไปใช้งานในพื้นที่จริง สสอ นะครับจึงได้ขยายผลการดำเนินงานต่อเนื่อง ภายใต้โครงการความร่วมมือกลไกใหม่ในการจัดการ e-waste เมืองพัทยา เพื่อสร้างความร่วมมือตลอดห่วงโซ่คุณค่าของการจัดการซากผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าสำหรับรองรับการปรับตัว สู่หลักการความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นของผู้ผลิต หรือที่เรียกย่อๆกันว่าหลักการ EPR ครับ โดยนำร่องจากซากตู้เย็นนะครับเนื่องจากเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีสัดส่วนของเศษเหลือทิ้ง หลังจากการถอดแยกมากกว่าผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้าหลักอื่นๆ ด้วยการใช้ระบบติดตามซากผลิตภัณฑ์แบบดิจิทัลหรือ Digital WEEE Manifest หรือเรียกโดยย่อว่า DWM ที่ได้ต่อยอดพัฒนาเพิ่มขึ้น ร่วมกับมาตรการในการสร้างความตระหนัก และกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้ที่เกี่ยวข้อง ในห่วงโซ่คุณค่านะครับ เช่น การได้รับส่วนลดเมื่อซื้อผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มีประสิทธิภาพในการใช้พลังงานสูง จากผู้ผลิตที่มีความรับผิดชอบ ในการจัดการซากผลิตภัณฑ์หลังการใช้งาน รวมทั้งมาตรการในการนำขยะชุมชนนะครับมาเป็นวัตถุดิบขั้นที่ 2 ซึ่งจะช่วยสร้างมูลค่าเพิ่ม เพื่อชดเชยต้นทุนทางสังคมและสิ่งแวดล้อมครับ และนอกจากนี้นะครับข้อมูลจากการวิเคราะห์ผังการไหลของวัสดุ ค่าใช้จ่าย และข้อมูลจากระบบติดตามซากผลิตภัณฑ์แบบดิจิทัล ยังเป็นฐานข้อมูลสำหรับเมืองพัทยานะครับในการบริหารจัดการซากเรือนกระจก และหลักฐานประกอบการพิจารณานะครับจัดตั้งองค์กรความรับผิดชอบของผู้ผลิต ในระดับพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรมต่อไปด้วยครับ และนี่คือช่วงเวลาของ News Connect นะครับ กลับมาติดตามข้อมูลดีๆ จากศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตรายได้ใหม่สำหรับช่วงนี้หมดเวลาของ News Connect แล้ว สวัสดีครับ Connect คน Connect ข่าวกับ News Connect